ความปลอดภัย โรงเรียนมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ ภายใต้มาตรการความปลอดภัย เพื่อการคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนในด้านการป้องกันและแก้ไขอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคม โดยการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาตามมาตรฐาน 3 ป ได้แก่ มาตรการป้องกัน มาตรการปลูกฝัง และมาตรการปราบปราม ด้วยการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ป้องกันความปลอดภัยในด้านการจราจร โดยมีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ครูเวรประจำวัน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียน ในการดูแลความเรียบร้อยในช่วงเช้าและเย็น ให้ความรู้ในเรื่องของภัยต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นผ่านการซ้อมแผนเผชิญเหตุ ให้แก่ครูและนักเรียน ปรับปรุงระบบกล้องวงจรปิด ให้สามารถใช้งานได้ทุกจุด และสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลา ปรับปรุงจุดชำรุดภายในและภายนอกอาคารเรียน เช่น ฝ้าเพดาน พื้นห้องเรียน ทางเดิน ปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วม ให้สามารถใช้งานได้ถูกสุขลักษณะ สวยงามและปลอดภัย ปรับปรุงห้องเรียนคอมพิวเตอร์ และห้องเรียนต่างๆ ให้พร้อมใช้งาน และใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลูกฝังทัศนคติ พฤติกรรม และองค์ความรู้ในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ และไซเบอร์อย่างสร้างสรรค์ การเสริมสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% เพื่อสำรวจสภาพความเป็นอยู่ ความพร้อมทางการศึกษา และโอกาสที่นักเรียนจะได้รับ มีการจัดหาทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับชั้นละ 10 ทุนตลอดหลักสูตร ในทุกปีการศึกษา สนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่มีทักษะความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ และฐานะยากจน มีการเสริมสร้างความร่วมมือทางการศึกษากับโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา ทั้งในและนอกเขตพื้นที่ มีโรงเรียนประถมศึกษาในอำเภอบางปะหันและใกล้เคียง รวมไปถึงสถาบันการศึกษา อย่างเช่น สถาบันอุดมศึกษา และสถาบันอาชีวศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ทั้งยังมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อเป็นโอกาสทางการศึกษา โอกาสทางอาชีพ สู่การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ครู และสภาพทางกายภาพให้มีความเข้มแข็ง ใช้การเรียนรู้ทั้งห้องเรียนปกติ และห้องเรียนออนไลน์ควบคู่ไปด้วยกัน เพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา รวมถึงมีการสำรวจ ตรวจสอบ เตรียมความพร้อมในเรื่องของสุขอนามัย มีการสุ่มตรวจอาหารที่มีการจำหน่ายภายในโรงอาหารของโรงเรียน มีการพัฒนาเสริมสร้างหลักสูตรปฐมพยาบาลเบื้องต้น การปรับปรุงระบบน้ำดื่ม ให้สามารถใช้งานได้ตามปกติ และเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน บุคลากรได้รับการสนับสนุน ส่งเสริมในด้านของทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถ และความก้าวหน้าทางวิชาชีพ การสร้างอาคารเรียน 212 ร ในเขตแผ่นดินไหว ทางโรงเรียนมีการหารือร่วมกันกับทางคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัด ในการเปลี่ยนรูปแบบการตอกเสาเข็ม เพื่อหาแนวทางร่วมกัน ป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบกับสถานที่ใกล้เคียงของโรงเรียน ในเรื่องของแรงสั่นสะเทือน ซึ่งอาจเกิดความเสียหายตามมาจากการก่อสร้าง นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียน ชุมชน และท้องถิ่น เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานหรือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เพื่อช่วยให้เกิดความร่วมมือ ความเข้าใจความสัมพันธ์อันดี ระหว่างชุมชนหรือท้องถิ่นในพื้นที่บริการของโรงเรียน และเปิดโอกาสให้ชุมชน ท้องถิ่น หน่วยงาน หรือองค์กรต่างๆในท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนคุณภาพของการศึกษา เพื่อมุ่งหวังให้โรงเรียนได้มีการจัดการศึกษาให้ตรงตามความต้องการของชุมชน และมีขีดความสามารถที่พัฒนาขึ้นจากการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนระหว่างกัน โรงเรียนยังได้รับการส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือจากองค์กรหรือหน่วยงานในพื้นที่และใกล้เคียง เข้ามามีส่วนร่วมกับโรงเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อให้เป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้นในการร่วมมือกันพัฒนาโรงเรียนในอนาคต การสนับสนุนงบประมาณ จากการได้รับงบประมาณจัดสรรรายจ่ายประจำปี กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ จัดกิจกรรมที่เน้นส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ และเปิดโลกกว้างทางการศึกษา ผ่านกิจกรรมค่ายต่างๆ ให้แก่นักเรียนทุกคนได้อย่างทั่วถึง สนับสนุนความพร้อมทางด้านสื่อ วัสดุอุปกรณ์สำหรับห้องเรียนและการจัดการเรียนการสอน ความปลอดภัยทางสถานที่ และความปลอดภัยในเรื่องของความเป็นอยู่ของนักเรียนภายในโรงเรียน มีแนวทางการดำเนินงานตามโครงสร้างสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้แก่นักเรียนอย่างถูกต้องตามระเบียบ พิจารณาหนังสือเรียน ผ่านการหารือภาคี4ฝ่าย ให้ตรงตามเนื้อหา กิจกรรมของครูผู้สอนที่จะสามารถนำไปใช้ในห้องเรียน และเกิดประโยชน์แก่นักเรียน ดำเนินงานจ่ายค่าอุปกรณ์การเรียน และค่าเครื่องแบบนักเรียนให้แก่นักเรียน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานติดตามและประเมินผล มีการชี้แจงผู้ปกครอง ผ่านการประชุมในช่วงเปิดภาคเรียน จัดหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น และหลักสูตรสถานศึกษา ตลอดจนแนวคิดสำคัญของการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล มุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพอย่างรอบด้าน ด้วยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนทั้ง 3 ลักษณะ คือ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เพื่อพัฒนาเยาวชนไทย ให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะตามกระบวนการคิด เป็นคนดีมีคุณธรรม และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างเป็นสุข